มา มา เฮ้ย
เด็กคุ้นเคย
เข้าเข้า เอาไม้เกาะหัวไหม ไปเลยเดินเที่ยวได้เลย เที่ยวสิ ไปเลย
ไม่ต้องเกรงหัว ไม่ได้แกล้ง
นาไม่เลียหมู
ฉันไม่ได้
ขอทางน้องหน่อยขอทางน้องหน่อยขอทางน้องหน่อยลูก ขอทางน้องหน่อยลูกน้องเพิ่งหัดขับนะคะ
ไม่พูดขี้เกียจพูดแล้วแต่มันถ้ามาอยู่บ้านมันจะฮ้องชื่อหมาอยู่ครับ
อ๋อมันพูดได้หน่อยนี่เนาะ
ครับพูดได้ครับ
มันเรียกมันฮ้องได้อย่าง
อันปลาฉาม สะบัดหัวได้เลยนะถ้าอยากให้มันไปสะบัดหัวแรงๆหนึ่งครั้ง สะบัดเลย อ๋อได้ครับตามสบายครับตัวเล็ก
ได้เหรอคะ
ตัวเล็กได้ครับ
สวยจังเลยน่ารักจังเลย
ครับ
ทำไมน่ารัก
ก็สบายกับพลักอ่ะ มาแล้วมาแล้วดักซิ่งมาแล้วทุกคนหลบดักซิ่งหน่อย
โอ้ยเขาไปหาพ่อเขา โอ้น่า
เออมันมีควายให้มันเกาะแล้วเนาะ แม่น แม่คุณเตอร์มันจะไปอยู่หลังควายแต่ค่ารักษาพยาบาลแพง ครับผม
มันแพงยังไงลักษณะ
มันเป็นสัตว์
ส่วนใหญ่
exotic อะครับมันไม่เหมือนหมาเหมือนแมว
ไม่ส่วนใหญ่มันป่วยอะไรถึงไปหาหมอเงี้ย
พวกแบบ ปอดติดเชื้ออะไรเงี้ยครับกระดูกหักอะไรเงี้ยครับ
แต่ละครั้งแพงไหมไปรักษาหรือว่ายังไงหรือว่า
แพงอยู่หลายหมื่นอยู่ครับ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
ครับ
มันแพงเพราะอะไร
มันน่าจะเป็นสัตว์แปลกอะครับมันไม่ค่อยมีใครรักษานอกจาก หมอแบบหมอสัตว์ exotic มาเร็ว
อ๋อมีเฉพาะอีก
ใช่ครับ
อันนี้เคยป่วยไหมหรือว่ายังไม่เคย
เคยครับเฮ้ย
เคยตอนนั้นเป็นอะไรแล้วไปรักษาหมดไปเท่าไหร่
เป็นกระดูกหักครับแล้วก็ปอดชื้นโดนไปได้สัก40,000นะครับ
พี่มันพูดได้ไหมครับ?